MY GAME TODAY สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ RedAlert Online นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นใน map นี้นะครับเอาละนะครับก็คือ map นี้นะครับ map นี้ก็จะเป็น map ที่เอาไว้เล่นกันแบบ1ต่อ1นะครับ มันสามารถอ้อมมาโจมตีกันได้นะครับ ก็มี 2 ฝั่งเนาะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะมี โรงน้ำมันนะครับ มีโรงน้ำมันมีฐานเขาเรียกว่าโรงน้ำมันเนาะมี 1 2นะครับ มี 2 โรงแล้วก็มีแร่เพชรพลอยอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเอาละนะครับวันนี้เราก็จะเล่นอเมริกา Brutal เจอกับ คู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาดู map นี้นะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
What's the word?
New construction options.
มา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 นะครับ
Building.
ก็ ค่อยๆฝึกฝีมือไปนะครับ อันนี้ก็มาเล่นแต่ละ map แต่ละ map นะครับ เล่น ไปนะครับก็
Construction complete. New construction options.
ลงคลิปไปนะครับ เผื่อใครที่กำลังเล่นอยู่หรือยังไม่เคยได้เล่นออนไลน์เนี่ยจะได้เห็น
Building. Construction complete.
หน้าตา map ของ CNC ออนไลน์ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ
Cannot deploy here. Building. Training. Unit ready. Building.
เอาละก่อนอื่นเลยเราเอาหมาตัวที่
New construction options.
1 ไป
Construction complete.
สุด map ทางนี้ครับ
Unit ready.
สุดยังสุดทางนี้ ตัวที่ 2 มานี่ครับ
Unit ready. Construction complete.
เอาละ engineer รู้สึกว่ามันจะมีบ่อน้ำมันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ้าวอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ช่างมันก่อนนะครับ เราตั้งฐานแรกก่อน
Cannot deploy here. New construction options.
ฟืบอยู่นี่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 ไปสักไกลเชีย
Building.
มาตัวที่ 1 เราถึงไหนแล้วมา
Construction complete. Oil refinery captured, acquiring additional resources.
ตัวที่ 2อยู่ไหน
Building. New construction options.
engineer เรามาทำไมแถวนี้
Yes, sir.
ที่ 2 วิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเปิด map ไปวิ่งไป อ้าวนี่ไงนี่ไง นะครับฐานเขาอยู่บนนี้ครับเราเจอโซเวียตครับ
Construction complete.
เราเข้าไปเลยแล้วกันมา อยู่กันตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกว่ามันอยู่นี่
I've got the knowledge.
Engineer เรายึดเลยครับ
Analyzing schematics.
โอ้มันอยู่นี่ครับหมาตัวที่หนึ่งมานี่เลย นี่ไง
Unit lost.
เราเจอพันธมิตรครับ
New construction options.
พันธมิตรแบบนี้เราก็ต้องรีบซื้อ
Oil refinery captured, acquiring additional resources. Building. Select target.
GI มาลงเลยครับจัดการมันก่อนเลย
I've got the knowledge.
ยึดไม่ได้ละมันยึดไปแล้วนะครับมันไม่ผมตั้งไว้ไม่ให้ยึดซ้ำนะครับ
Unit ready.
โอเคไอ้ของเรานี่หว่า
Yes, sir.
Building.
เอาละ
Training. Unit ready.
รอให้ธัญญาไปก่อนครับ
Unit ready. Construction complete.
รอธัญญาไปก่อน
Unit ready. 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 Unit ready.
Need a repair?
Engineer เรายึดเลยครับ
Blueprints.
Unit ready.
I'll take the high road. Rockets in the sky.
Unit ready.
Igniting boosters.
Unit ready.
รู้สึกว่าธัญญาจะ
Reinforcements ready.
มาแล้วนะครับ
Select target. Unit ready.
ไปจัดการนี่ครับ อัน นี้ก่อนเลย
Our base is under attack. Our base is under attack.
โอ้ยเราโดนลุมครับมาลุมมาตุ้มเลยพังพัง หมดพังหมด
Our base is under attack. Repairing.
มาทางนี้เหรอ
Select target.
มาทางนี้ใช่ไหม
Repairing.
นี่ครับหนึ่งมานี่
Unit promoted.
ตัดลงไฟฟ้าก่อนครับ มาทางนี้ตัดลงไฟฟ้าตัดป้อมปืนกลมันก่อนเลย
Unit lost.
เข้ามาครับนี่ครับจัดการ Rocketeer มันก่อน
Unit lost.
ถอย
Unit promoted.
แล้วก็มานี่ครับจัดการลงไฟฟ้า
Unit promoted. Ore miner under attack.
อย่าให้ GI ติดบ้าง อ้าวไฟฟ้าหมด
Technology stolen. Unit lost. Unit promoted. Reinforcements ready. Select target.
ไฟฟ้าหมดก็สวยหมูเราแล้วครับถ้าอย่างนั้น
Miner under attack. Our base is under attack.
แลกกัน ครับแลกกัน
Our base is under attack.
Our base is under attack.
แลกกันแลกกัน
Unit promoted.
มาแลกกัน
Unit promoted.
โอ้ย โอ้ย
Unit lost.
มานี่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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
Repairing. Unit lost. Unit lost.
เฮ้ยโอ้ยถอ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 ยลืมดู
Lost.
GI นี่แหละมา
Unit promoted. Unit promoted. Reinforcements ready. Unit lost. Unit lost. Select target.
เอาลงคนพังครับ
Construction complete. New construction options. Training.
งั้นก็ต้องเซตฐานป้องกันก่อน
Unit ready. Construction
GI ชุด 2 เข้าไปครับมานี่มาทางนี้มาทางนี้
Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
On my way.
Unit ready. Unit lost.
Digging in.
Unit ready.
Enemy sighted.
Unit lost.
Safety first.
Unit ready.
เผื่อมาทางนี้อีกนะครับมา
Building. Unit ready. Building. Reinforcements ready. New rally point established.
มันมีนาวิชิลนะครับนาวิชิลอ๋อเราน่าจะโดดบนนี้ครับลืมไป
Unit ready.
มาตรงๆเลยเหรอ
Ready.
Check out the view. Up and over.
มาตรงๆเลยก็สวยเดเพ่อย่างนี้
Unit promoted. Our base is under attack. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Ore miner under attack. Unit lost.
มาตรงๆเลยเหรอ
I can go all fired up. Igniting.
Construction complete.
มาตรงๆแบบนี้ก็ได้
Construction complete. Unit ready. Building.
Sir, yes, sir. On my way.
Unit ready.
Got it. Moving out. Hooah!
Unit ready.
Moving out.
Unit lost.
Reinforcements ready.
Got a clear view, sir.
Unit ready.
Igniting boosters. I can go anywhere. Got a steady
มา
Unit ready.
flow.
นะครับ
Construction complete.
ธัญญามา
Made for speed.
อ้าวไปผิดทางไปผิด ทาง
Unit ready. New construction options.
ไปผิดทาง
Cannot deploy here. Building. Select target.
จะเข้าทางไหนดีวะ ลงนี่ก่อนแล้วกัน
Check out the view.
แกนแคนนอนมาละ
Construction complete.
He's got no place to hide. Got a steady flow.
Technology stolen.
น่าจะมาทางนี้แล้วครับ
Our base is under attack. Cannot deploy here. Our base is under attack. Unit promoted. Unit lost. Repairing. Unit promoted.
I can go anywhere. Clear out the place.
Building.
ป้อมปืนเรายังน้อยอยู่นะครับ
Unit lost.
มาทำอะไรตรงนี้
Construction complete.
Sir, yes, sir.
Unit promoted. Unit lost.
ทำอะไรตรงนี้
Building.
All fired up. Ready to soar. Igniting boosters.
Training.
ไปด้วย Rocketeer นี่แหละครับ ไม่ต้องอะไรมากมายละ
Reinforcements ready.
เข้านี่เลยมา
Unit ready.
ความเป็นจริงเนี่ย
Construction complete.
เราน่าจะตัดสะพานนะครับแต่ผมจะไม่ตัดละกัน
Unit ready. Our base is under attack. Unit ready. Unit ready. Unit promoted.
ไม่ตัด เอ้า กด ผิด
Structure sold. Building.
ผ่านมานักต่อนักแล้ว กับคำว่ากดผิดเนี่ย
Construction complete.
โอเค ไม่เป็นไรครับ
Running smooth.
Unit lost. New construction options.
Clear out the place.
Unit lost.
เข้าเลยครับ
Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
จบครับอีกหนึ่งแมป
Unit promoted.
แมปนี้นะครับก็ ถ้าเล่น 2-2-1-1 นะครับก็น่าสนุกอยู่นะครับ
Unit promoted.
จัดการ Battle Fortress เลยดีกว่าจะแตกอยู่แล้ว
Unit promoted.
ครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใช้แต่ Rocketeer นะครับให้มันจบเร็วนะครับเอาให้มันจบเร็ว
Unit promoted. Unit promoted.
Unit promoted.
จัดการโรงไฟฟ้ามันครับ เดี๋ยวเกิดติดไฟขึ้นมา งานงอกอีก
Unit lost. Unit promoted.
อ้าว ทำไมพี่ทำอย่างนี้ล่ะครับ พี่นาวิชิว
Ore miner under attack.
ขี้เกียจ control นะครับ เราก็กด Z ค้างไว้แล้วก็ให้มันไปจัดการเองเลยครับ
Unit promoted.
อ้าว ลืมเห็น มานี่ชุดหนึ่งแล้วกัน
Player defeated.
จบไปนะครับ map นี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับ
You are victorious.
ถ้าเล่น 2 คนนะครับเนาะ ก็ อันนี้เป็น map CNC นะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นออนไลน์ ใครที่ไม่ได้เล่นออนไลน์นะครับ ก็จะไม่ได้เห็น map นี้นะครับเนาะ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า AI Brutal เนี่ย มันจะฉลาดกว่า AI ธรรมดานะครับ หรือ Hard ธรรมดา ถ้าเราดูเมื่อกี้นะครับ AI Brutal มันมีการต่อสะพานตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะเดิมสะพานมันขาดอยู่นะครับ AI Brutal เนี่ยมันต่อน่าจะอันนี้เนาะต่อฝั่งนี้ นะครับ ต่อสะพานมาหาเราตรงนี้เลยนะครับ จริงๆมันอ้อมได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้อ้อมได้หมดนะ แต่ว่ามันต่อสะพานเลยเลี่ยนเอา engineer ซ่อมแล้วก็ต่อสะพานเข้ามาโจมตีเราตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น hard ปกตินะครับ ถ้าไม่มี Brutal เนี่ย มันจะไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็น RedAlert Online นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบดู RedAlert Online นะครับ เดี๋ยว map ต่อไปนะครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราลองติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ My Game Today สวัสดีครับ